ที่บ้านเชตวัน ตำบลอุโมงค์ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ ถึงแล้วนะฮะ บ้านเชตวันซอยหนึ่ง บรรยากาศตอนนี้นะครับ บรรยากาศยามเย็นครับ ประมาณสี่โมงแลงแล้ว มาดูที่เหมาะๆด้วยกันนะครับ ก็เรียกได้ว่าแปลงนี้เป็นแปลง คัดพิเศษนะฮะ งดงามสวยจริงๆครับ นะครับ บรรยากาศดีแปลงดีครับ มาให้คุณผู้ชมนะครับ ได้ชมกันครับ มาถึงแล้ว งดงามครับแปลงนี้ครับ ไม่ต้องถมอะไรแล้ว สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้นะครับผมก็ปามาดูที่ดินนะครับ แปลงงามแห่งผืนหนึ่งนะครับ ในตำบลอุโมงค์ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ เนื้อที่ดินแปลงนี้นะครับ มีพื้นที่อยู่ สองงาน แปดสิบเก้า ตารางวาครับ ตอนนี้นะครับที่ดินนะครับก็เป็น ที่ดินที่ว่างเปล่านะครับ ก็ปลูก ผักผลไม้นะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นแหมแปลงหนึ่งที่มีความอุดมสมบูรณ์แล้วก็เหมาะขนาดบ่ต้องถมตี้แล้วนะครับ แปลงนี้ครับ เอาละครับ ตอนนี้ก็ ปามาเตียวรอบๆที่ดินครับ ก็มีบรรยากาศนะฮะ เงียบสงบเนาะ เดินดูที่ดินฮะ มีถนนหนทางโดยรอบเลย ปลูกอะไรอย่างก็ขึ้นงามดีครับ สำหรับท่านที่จะทำบ้าน หรือทำเป็นสไตล์บ้านสวนก็ ยังงามนะครับ บรรยากาศรอบข้างดีดีฮะ ปลูกกล้วยก็ขึ้นงามขนาดครับ วันนี้ป่าดูพื้นที่แบบ สไตล์สบายสบายครับ น่ะกล้วยเป็นงามขนาดเลย ปลูกอะไรอย่างก็ดีฮะ ที่ดินแปลงนี้ เดี๋ยวดูรอบๆก่อนครับ กำเดียวจะ ปาเข้าไป ชมพื้นที่ ตั้งในสวนนะครับ นี่เพิ่งก็มาวิ่งออกกำลังกายฮะ บรรยากาศดีครับ สองงาน แปดสิบเก้า ตารางวาครับ ครับเราก็เดินมาจนถึงขอบถนนแล้วนะฮะ อีกฝั่งหนึ่งของที่ดิน ตอนนี้เข้าไปดู ภายในพื้นที่ครับ ว่าเป็นกันอย่างไรพ่อง อันนี้เจ้าของเพิ่งก็ดูแลอย่างดีนะครับ บ่ปล่อยให้ที่ดิน รกร้างว่างเปล่านะครับ ก็มี มีกล้วยนะฮะ มีผลิตผลตัวนะฮะ ปลูกและงามแต่ๆครับ สำหรับท่านที่ อยากทำบ้านสไตล์บ้านสวน ที่นี่พลาดบ่ได้เลยครับ เพราะว่าพื้นที่รอบข้างรอบเคียงนี่ ก็เขียวชอุ่มครับ ระบบน้ำเพิ่งก็มีเข้ามาแล้วนะครับ มีต้นมะนาวตัว ปลูกอะไรอย่างก็ดีครับที่นี่ครับ มีปลูกผักละปลูกมะละกอ ท่านใดอยากทำการเกษตรนะครับ แปลงนี้นี่ เป็นที่ดินในฝันใกล้เมืองขนาดนะครับ จากตรงนี้ไปถึง ตลาดป่าเหี่ยวก็ ขับมอไซค์ไปเพียงแค่ ห้านาทีก็ถึงแล้วครับ ครับ อันนี้ก็เดิน โดยรอบนะครับ คือคุณผู้ชมได้ชม อันนี้บริเวณ ข้างสวนนะครับ ครับก็เตียวออกไป กันตั้งหน้าครับ นะบรรยากาศ ดีครับ ตอนนี้ก็เวลาประมาณสี่โมงแลงนะครับ บรรยากาศดีครับที่ดินแปลงนี้ ครับแล้วก็วนมา ที่จุดเดิมนะครับ สวยงามครับแปลงนี้ ถ้าเป็นเกรดนี่ก็คือ ให้เกรด A เลยครับแปลงนี้ครับสวยครับ ครับสำหรับท่านใดนะฮะที่ สนใจนะครับ อยากได้ที่ดิน ที่มีความอุดมสมบูรณ์นะครับสไตล์ บางสวนนะครับเงียบๆแบบนี้นะครับก็ ทักกันเข้ามาได้นะครับเจ้าของขายเองราคากันเองกันเองครับคุณผู้ชมครับ นี่ไปชมกันอีกทีนะครับ บรรยากาศดีมาก ปลูกอะไรก็ขึ้นปลูกอะไรก็งอกงามนะครับสำหรับท่านใดที่ต้องการมี พื้นที่นะครับ หรืออยากจะทำบ้านในโซนของ ตำบลอุโมงค์อำเภอเมือง จังหวัดลำพูนนะครับแปลงนี้พลาดไม่ได้เลยทีเดียว เดี๋ยวตามเช็คพิกัดกันได้ครับผม สำหรับ อี พี นี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ เอาบรรยากาศความอุดมสมบูรณ์ของ ที่ดินแปลงนี้ มาฝากกันเสียก่อน เยี่ยมยอดจริงๆอุดมสมบูรณ์นะฮะพื้นที่ เย็นนะฮะมีความ เพราะว่า ด้าน ซ้ายมือ ก็มีบ้านบังแสงแดดให้แล้วนะฮะ ที่ดินตรงนี้ก็เลย มีความ ร่มเย็นนะครับ สบายสบายบรรยากาศ เหมาะแก่การ สร้างบ้านพักผ่อน บรรยากาศยามเย็นแบบนี้ เงียบๆเลยนะครับ รอเจ้าของนะฮะ ที่จะเป็นผู้ครอบครอง มาดูแลที่ดินแปลงนี้ คนต่อไปครับ ฝากด้วยนะครับ นี่ก็เป็นหัวมุม ถนนของแปลงที่ดินนี้นะครับ ไฟฟ้าเข้าหมดแล้ว หายากครับ หายากครับ สวยๆเลย ฝากกันไว้ด้วยครับ